นี้ครับอย่างที่บอกไปนะครับมันผ่านมา1เดือนเต็มๆก็ยังไม่ได้ทราบความชัดเจนอะไรมากนักกรณีตึกสตง.ถล่มนะครับคอร์รัปชันการออกแบบผิดการปรับแก้แบบวัสดุอุปกรณ์การไม่ตรวจสอบคุณภาพงานก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตกันไปเยอะ เราไปฟังความเห็นจากเลขาธิการองค์การต่อต้านคอร์รัปชันนะครับก็ถึงขั้นออกมาบอกเลยครับว่าไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยผิดหวังมากโดยเฉพาะกับรัฐบาลที่ควรจะต้องเอาจริงเอาจังตรวจสอบเรื่องนี้อย่าง เต็มที่เต็มตัวนะครับเพราะณตอนนี้ยังไม่สามารถเอาผิดใครได้เลย ไปฟังดูครับจากคุณมานะนิมิตมงคลนะครับเลขาธิการองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว PPTV ครับ ที่บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเปิดเผยข้อมูลนะท่านออกมาบอกว่ามีบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งได้รับการติดต่อจากนายทหารอ้างว่าสามารถคุยกับบิ๊กทหารในสตง.ได้เพื่อฮั้วในการสร้างตึกสตง.คุณมานะยืนยันว่าบริษัทก่อสร้างได้รับการติดต่อเสนองานจริง ส่วนเรื่องบิ๊กทหารในสตง.ไม่รู้ว่ามันเป็นการกล่าวอ้างหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าหน่วยงานภาครัฐมีการทุจริตใช้เส้นสายลักษณะแบบนี้ขึ้นครับ
กรณีที่ว่าเนี่ยนะครับมีนายทหารติดต่อเนี่ยคือ คนที่รับการติดต่อเขาได้รับการติดต่อจริงนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกลวงกันเพราะในการทำงานของภาครัฐเนี่ยมันมีเรื่องการใช้เส้นสายแบบนี้เกิดขึ้นทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่เพียงแต่ว่าเราอยากให้สังคมได้รับรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยทั่วไปจริงๆในวงราชการ
คุณมานะบอกว่าตัวเองอยู่ในวงการต่อต้านคอร์รัปชันมาประมาณ 20 ปี ที่ผ่านมาสตง.เป็นหน่วยงานที่ถูกร้องเรียนว่าทุจริตเรียกรับสินบนน้อยมากเมื่อเทียบกับหน่วยงานที่รับผิดชอบการตรวจสอบอื่นๆ ส่วนกรณีที่สตง.แจ้งความว่าคนในองค์กรมีพฤติกรรมติดสินบนก็คือนายนอเนนเมื่อสักครู่นะฮะ
ค่ะ
มองว่าอันนี้มันเป็นอีกเรื่องไม่ใช่การร้องเรียนทุจริตทั่วไป ส่วนจะขยายผลไปถึงองค์กรอิสระอื่นๆก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัด ส่วนข้อสงสัยที่ว่าท้ายที่สุดคนในสตง.เองอาจจะผิดตามมาตรา 157 เพราะในเอกสารการแก้ไขแบบปล่องลิฟต์จุดที่เป็นปัญหาตึกถล่ม ทางคตง.หรือว่าคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินเป็นผู้เซ็นรับทราบลำดับสุดท้าย คุณมานะมองว่าคนที่ต้องรับผิดชอบเรื่องความสมบูรณ์ของแบบและการคำนวณก็คือคนที่มีลายเซ็นอยู่ในบริษัทออกแบบและบริษัทควบคุมการก่อสร้าง ส่วนคนสตง.เป็นคนอนุมัติในฐานะเจ้าของตึกไม่ได้รู้ทุกอย่างในทางวิศวกรรมยกเว้นว่าจะอนุมัติโดยมีผลประโยชน์ทับซ้อน
เซ็นท้ายสุดเนี่ยคือคตงคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินงั้นอ่ะมันจะสามารถเป็นไปได้ไหมคะว่า รายงานทั้งหมดเนี่ยต้องผ่านตาเขาต้องรู้ท้ายที่สุดผิด157อะไรแบบนี้ไหม
คืออันนี้เป็นการอ้างกันไปนะ คือ คนที่เป็นสถาปนิกวิศวกรเนี่ยหรือนะครับเขาจะรู้ดีครับว่า คนที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องความสมบูรณ์ของแบบและการคำนวณคือบริษัทออกแบบคนที่เซ็นชื่อไว้ ในเอกสารทั้งสองนะครับบริษัทควบคุมการก่อสร้างบริษัทที่ปรึกษารายนี้นะครับ ทางสตง.เนี่ยเป็นเพียงผู้อนุมัติในฐานะที่เป็นเจ้าของตึกจะบอกว่าเขาต้องรู้ทุกอย่างในทางวิศวกรรมมันคงเป็นไปไม่ได้ครับยกเว้นแต่คุณจะไปบอกว่าในตอนท้ายว่า คนพวกนี้อนุมัติโดยมีผลประโยชน์ทับซ้อนมีผลประโยชน์ซ่อนอะไรบางอย่างไว้
ขณะที่เหตุการณ์ตึกถล่มครับก็ครบ1เดือนแล้วแต่ยังไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ คุณมานะบอกว่าที่ผ่านมาวิศวกรและสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญต่างออกมาแสดงความเห็นทางวิชาการถึงสาเหตุก็ชี้เป้าว่าใครควรจะเป็นคนรับผิดชอบบ้าง เช่นเดียวกับความเห็นประชาชนที่เขาไปสำรวจมาตั้ง 98% เชื่อว่าสาเหตุที่ถล่มก็เกิดจากการคอร์รัปชันครั้งใหญ่ในไทยแต่รัฐบาลกลับไม่ออกมาเคลื่อนไหวมองว่าสิ่งที่รัฐบาลควรทำตอนนี้คือออกมาเปิดเผยชื่อบุคคลที่เป็นวิศวกรและสถาปนิกที่มีลายเซ็นในการคำนวณหรือว่าการแก้ไขงาน
ค่ะ
นอกจากนี้สิ่งที่ต้องออกมาเปิดเผยรายละเอียดให้ชัดก็คือรายงานการทดสอบวัสดุก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือคอนกรีตว่าคุณภาพเป็นไปตาม TOR หรือไม่ แต่ตอนนี้รัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังเงียบอยู่จึงมองว่านี่คือการทำงานที่น่าผิดหวังเป็นอย่างมาก
อืม
ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในกรณีนี้ตามพรบควบคุมอาคารนะครับใครวิศวกรสถาปนิกคนไหนเซ็นในแบบในการคำนวณเซ็นในการแก้ไขงานใครต้องเป็นผู้จัดการโครงการต้องยืนอยู่ในพื้นที่บุคคลเหล่านี้ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายแน่นอนครับต้องมีคนมากกว่าหนึ่งคนติดคุกในกรณีนี้ครับแต่จะเป็นใครรัฐบาลควร พูดชื่อออกมาได้แล้วนะครับแล้ว รายงานการตรวจสอบวัสดุก่อสร้าง เหล็กปูนเปิดเผยได้ไหม มันเป็นสิ่งที่ต้องมี นะครับเขาทำการทดสอบครบถ้วนตาม TOR ตามสัญญา ที่ทำไว้กับสตง.หรือไม่อันนี้ก็ต้องบอกมาครับมันมีอีกหลายหลายอย่างที่ต้องพูดได้แต่ไม่พูดแล้วรออะไรกันน่าผิดหวัง
ส่วนกรณีวิศวกรที่ออกมาเคลื่อนไหวที่อ้างว่าตัวเองโดนปลอมลายเซ็นนะครับ ก็ทำให้ตอนนี้ไม่สามารถนำตัวบุคคลเหล่านี้มาดำเนินคดีได้แต่อยู่ระหว่างสอบข้อเท็จจริงว่าลายเซ็นโดนปลอมจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
คุณมานะบอกว่าก็เป็นธรรมดาคนกระทำผิดก็ต้องออกมาปฏิเสธความผิดไว้ก่อน อย่างไรก็ตามต้องให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะอาจจะบริสุทธิ์จริงๆก็ได้ก็คืออาจจะโดนปลอมลายเซ็นจริงๆนะฮะ
อืม
แต่ส่วนตัวมองว่าคนที่มีรายชื่อในเอกสาร ตามกฎหมายก็ต้องถูกชี้เป้าออกมาก่อนเพื่อที่จะทำให้ประชาชนเห็นว่าหน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่พิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ได้ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปเฉยๆเช่นเดียวกับเรื่องการสอบสวนเจ้าหน้าที่ก็ต้องออกมาเปิดเผยว่าบริษัทรับเหมาก่อสร้างทั้งไทยและจีนรวมถึงบริษัทที่ปรึกษาควบคุมการก่อสร้างในระหว่างการก่อสร้างได้ทำหน้าที่ของตัวเองครบถ้วนไหมทุกอย่างเป็นไปตามสัญญาที่ระบุเอาไว้หรือเปล่า